แก้นิสัยผลัดวันประกันพรุ่งแบบง่ายๆ และได้ผลทันที ใครกำลังเป็นแบบนี้อยู่แชร์เก็บไว้เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าการเป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะแรงจูงใจแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่คำถามก็คือจะทำยังไงให้มันดีขึ้นได้บ้าง วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการวางแผนว่าในหนึ่งวันเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้าง ตั้งแต่ตื่นยันหลับและเขียนมันออกมาให้ละเอียด ถ้างานใหญ่ก็ให้ซอยออกเป็นงานย่อยๆ แล้วจากนั้นเนี่ยให้เราโฟกัสทำตามแผนที่วางไว้ก็พอ เพราะบางทีการที่คุณผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจแต่คุณแค่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรอย่างแน่ชัดเท่านั้นเอง คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรเยอะแยะไปหมดที่ต้องทำสุดท้ายกลายเป็นไม่ได้ทำดังนั้นครับวางแผนของวันถัดไปก่อนนอนเสมอ ตื่นมาแล้วโฟกัสทำตามแผน อันไหนเสร็จแล้วให้ติ๊กหรือขีดค่า มันจะช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณรับรู้ถึงความสำเร็จ และคุณจะตั้งใจมากขึ้น แต่ถ้าทำตามแผนไม่สำเร็จเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรครับ อย่าทุบตีตัวเอง วันต่อไปตั้งใจใหม่ ตราบใดที่เรารู้ตัวและตั้งใจเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันแน่